คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาหา Secret โลก 2 กันค่ะ ซึ่งตัว Secret ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตใหม่ เขาจะมีอยู่ประมาณ 10 ตัว เราจะไปดูกันว่าหาจากไหนบ้าง ก่อนจะตามไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เมื่อคุณอยากมีของไอเทมในเกมเยอะๆ แต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มทั้งวันตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหม นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะมีนี่ UgPhone แอปพลิเคชันขั้นเทพ ระบบคลาวด์ที่สามารถช่วยให้เราฟาร์มไอเทมในเกมที่เราต้องการได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวไหน รวมไปถึงเกมนอกแพลตฟอร์ม Roblox อีกทั้งยังหมดปัญหาที่ต้องมานั่งจ้องจอ หรือรอจนเครื่องร้อน แถมยังกินค่าไฟอีก UgPhone ช่วยได้เยอะมาก และราคาเริ่มต้นแค่ 10 บาทเท่านั้น พิเศษลดได้อีก 20 บาท ถ้าใส่โค้ด UG4444 แพ็กเกจดีไปจนถึงระดับพรีเมียม สนใจโหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลย มาเริ่มที่ Secret ตัวแรกของเราที่หาได้จากเกาะแรกอย่าง Waveborn นะคะ ตัวนี้ชื่อ Storm Skipper เป็นแบบลักษณะเขานะคะจะออกสายฟ้าหน่อยๆนะ เราเนี่ยได้ติด Mutation ของ Passive Bed Free Spirit มาก็เลยจะเป็นสีม่วงนะคะ จะมีโอกาสออกในตอนกลางคืนเยอะกว่านะคะทุกคน เหยื่อที่ใช้เนี่ยจากข้อมูลนะคะเขาให้ใช้หนอนทองของโลก 2 แต่ว่าเรายังไม่มีเลย ก็เลยใช้เหยื่อสาหร่ายกลมๆนะ เพราะว่าเห็นว่าค่า lucky เขาสูง ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ เวลาตกได้นะคะเขาจะติดลบอยู่ที่ 75% ทุกคน Secret ตัวที่ 2 จะอยู่ที่ทะเลสาบค่ะ ชื่อ Verdant Mirage Secret ตัวนี้นะคะ ลักษณะน้องจะเป็นแบบว่าสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินสีสวยเลย มีโอกาสออกในตอนกลางวันมากกว่า แล้วก็จะมีแถบติดลบอยู่ที่ 88% เหยื่อนะคะ สาหร่ายใช้ตกได้ทุกคนสาหร่ายของโลกหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะ Lush Grove นะคะ ที่เกาะ Lush Grove เนี่ยจะมี Secret อยู่ตัวหนึ่ง เขาชื่อว่า Primordial Levi นะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นปลาสีดำแดงเหมือนปลาสมัยเก่ายุคดึกดำบรรพ์เลย ดูสิคล้ายๆพวกแบบว่า Phantom Megalodon อะตัวนี้นะเขาจะมีโอกาสออกในตอนกลางคืนนะคะ ติดลบอยู่ที่ 85%สามารถใช้เหยื่อของโลก 2 หรือว่าเหยื่อ lucky เยอะๆอื่นๆ จากโลกหนึ่งก็ได้ ถัดมานะคะเราก็มาอยู่ที่เกาะต้นสน Pine Shoals นะคะ ก็จะมี Secret อยู่เหมือนกัน จะมีอยู่ตัวหนึ่งเลยชื่อว่า Thorn Fish นะทุกคน ปลาน้องเนี่ยจะมีฟันแหลมๆเยอะๆออกมา แล้วก็ตาสีม่วงๆ ตัวนี้จะอยู่ที่ติดลบ 80% นะคะ จะหาได้ในช่วงเวลากลางคืนเช่นกันค่ะ เกาะ The Cursed Shore นะคะ Secret นะ จะมี Secret เหมือนปลาหมึกเลยค่ะ แบบนี้เหมือนสมองด้วย ชื่อว่า Abyss Born Monstrosity นะคะ ติดลบอยู่ที่ 97% เลย จะชอบกินเหยื่อที่ชื่อว่า Lava Luminous นะคะ เป็นของโลก 2 นี่แหละ ไปกันต่อนะคะกับ Secret ตัวที่ 6 จะหาได้จากเกาะแห่งการเริ่มต้นใหม่ New Beginning นะคะ Phantom Koi เป็นปลาคาร์ฟนะทุกคนน้องเป็นปลาคาร์ฟจะเป็นแบบสีดำๆครีบเขาก็จะเป็นออกแบบว่าเหลืองๆส้มๆนะคะ จะมีโอกาสออกในตอนกลางวัน แล้วก็ติดลบอยู่ที่ 85% น้องคนนี้จะอยู่ที่เกาะ Amber Ridge ที่มีลาวานะทุกคน ชื่อว่า Molten Ripple นะคะ เป็นปลากลมๆแบบนี้เลยเหมือนลูกออสทุกคน เราจะแปะภาพไว้แทนนะคะ เนื่องจากเรายังไม่มีในตัวนะคะ น้องจะมีโอกาสออกในตอนกลางวันเยอะกว่าตอนกลางคืนนะคะ และติดลบอยู่ที่ 85% เช่นกัน ทุกคนตอนนี้มีกล่อง Sunken นะคะ เราพูดถึง Sunken เนี่ย เราไม่ได้เก็บกล่อง Sunken สมบัติข้างทางนานมากเลยทุกคน และแน่นอนว่าเราก็ยังไม่ได้เบ็ดออริกสักทีนะคะ โอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เหลือ Secret อยู่ประมาณ 3 ตัวนะคะ ซึ่งเจ้า 3 ตัวเนี้ยสามารถตกได้ตามมหาสมุทรเลย ก็คือว่าเราสามารถนั่งเรือตกกลางน้ำได้เลยนะคะ เรามาดูชื่อ Secret 3 ตัวที่ตกจากมหาสมุทรนะคะ จะมีตัวแรกชื่อว่า Psychedelic นะ ปลากบ อันนี้เป็นปลากบ ทุกคนเป็นปลาที่มีไอแหลมๆชี้ขึ้นมา แล้วก็มีหน้าคล้ายกบนะคะ เราไม่มีเหมือนกันเราขอแปะภาพไว้แทนนะคะ ตัวนี้จะติดลบอยู่ที่ 92% และอีกตัวนะคะเป็นเหมือนโลมาเลย น้องชื่อว่าโดชฟินนะคะ จากข้อมูลแล้วน้องจะพูดว่า ฮาปาปาฮาปาปาตาต้านะคะ ติดลบอยู่ที่ 65%ค่ะ และเราก็ได้ติด mutation สายไฟ electric มาด้วยทุกคนมันก็จะแบบว่าเป็นแบบเปรี้ยๆแบบนี้นะ และตัวสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยก็คือปลาโถส้วม คือทุกคนน้องอยู่ในส้วม ก็น่าจะทำธุระอยู่ เลยออกมาไม่ได้นะคะ ดูสิน้องอ้าปากด้วยอ่ะว้า ติดลบอยู่ที่ 65%เช่นกันค่ะ ทุกคนเราจะมาบอกว่าจากที่เราตกหา Secret ทั้งหมดในคลิปนี้มานะ เราคิดว่าการใช้กลางคืนแล้วก็เปิดออโรราจะมีโอกาสออกเยอะกว่า คือไม่ว่าจะมีข้อมูล fix มาว่ากลางวันหรืออะไรก็ตามแล้วแต่มันเป็นแบบแค่ช่วยเพิ่มโอกาสเท่านั้นนะคะ แต่ยังไงก็คิดว่าเปิดออโรราหาน่าจะมีโอกาสมากกว่าทุกคน ขากลับนะตอนนี้เราเจออีเวนต์นะ เพิ่งรู้ว่าอีเวนต์หาง่ายมาก โดยการใช้แค่โทเทมฝนลมหมอกรีหาเหมือนพวกวาฬอพยพจริงๆ แล้วเขาก็ขยับไปตามทางนะทุกคนต้องขับเรือตามแล้วก็ตก และตัวอีเวนต์เนี่ยไม่ได้เป็นระดับ Secret นะคะ เขาเป็นแค่ Exotic แต่ไม่แน่นะแบบเนี้ยชอบปรับขึ้นปรับลงเป็นว่าเล่นเลย เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ได้อันใหญ่มา